สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ทั้งเดือนเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเดือนสุดท้ายของปีละนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ครอบคลุมชาวมิถุนไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับผู้ที่ยังติดตามคลิปแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ตั้งแต่นี้ไปก็คลิปความรักก็น่าจะเป็นเดือนละหนละนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าความรักมันก็อยู่ในหลายแค่แทบทุกคลิปเลยนะคะ คลิปดวงทั่วไปก็อยู่ ความรักธาตุก็มีนะคะ ความรักของประจำวันอีกอะไรแบบนั้นอีกนะคะ มาดูกันนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ เดือนธันวาคมค่ะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวมีคู่ครองนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ดูกันนะคะ เดือนธันวาค่ะ เป็นเดือนแห่งที่คุณเรามองว่าเป็นเดือนที่ว่าโอเค คุณหวังอย่างเดียวในเรื่องของหน้าที่การงานไหมการเงินไหมนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดในเรื่องราวของงานซะมากกว่า มีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะทำอะไรละนะคะ เรามองว่าแบบนั้นมากกว่านะคะ มีเรื่องราวของความคิดนึกถึงนึกในใจนะคะว่า การเดินทางไกลก็มีส่วนด้วยนะคะของชาวราศีมิถุน แต่เนื่องด้วยว่าคุณน่ะอยากจะเดินทาง เรามองว่าคุณอยากจะพักผ่อนดีกว่านะคะ อยากจะไปพักผ่อนกับครอบครัว อยากจะไปพักผ่อนกับคนรัก แต่มันมีเรื่องของงานที่มันยังต้องเคลียร์นะคะ มีเรื่องของงานนี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้มันจะไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ขออยากงานก็อยากจะให้ความสำเร็จด้วยอยากงานก็ยังอยากจะให้ คือคุณอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะให้ทำให้เสร็จด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ งานกำลังเข้างานกำลังได้ดีกำลังประสบความสำเร็จ เงินมันก็มามันก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงนะคะ กับการเดินทางเที่ยวนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัว มีคู่ครองนะ เรามองว่าคุณอยากเที่ยวนะคะ แต่มันเที่ยวไม่ได้นะคะ เรามองว่าเอ้ยทำไมมันงานมันเงินมันก็เอาเงินก็จะได้ เงินก็จะเอางานก็จะสำเร็จด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูนะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ เนี่ย คุณกำลังจะเป็นเดือนที่เรามองว่าคุณกำลังจะตัดสินใจเอาจะยังไงดีดีกว่า จะยังไงดีเที่ยวก็อยากจะเที่ยวนะคะ ของชาว มิถุนคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ครบรอบวันสำคัญอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ทราบได้ คุณอาจจะกำลังคิดตัดสินใจว่าเอ๊จะหาอะไรให้แฟนคุณดีอะไรประมาณนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ของชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ด้วยนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่ากำลังคิดตัดสินใจละ ใช้เวลาช่วงวันหยุดไปเที่ยวด้วยกันรำลึกถึงวันเก่าๆวันลึกถึงวันครบรอบอะไรแบบนั้นนะคะ แต่อยู่ในห้วงที่กำลังหาทางออก นะคะ เพราะเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ชาวราศีมิถุนมีเรื่องของงานเข้า มีเรื่องของการเงินเข้า มีเรื่องของความสำเร็จเข้านะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะนี่ก็คือ ของคนที่มีคู่รักแล้วก็มีคู่ครองค่ะเราจะทายกว้างๆนะคะบอกไว้เลยว่าจะทายกว้างๆปัญหาแตกแยกจะไม่ทายในตำแหน่งของคนที่ยังมีความรักอยู่แล้วก็ยังมีคู่ครองกันอยู่นะคะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แต่เรามองว่าถึงยังไงเดี๋ยวคุณจะหาทางออกกับสถานการณ์ตรงนี้ได้ว่าโอเคสงสัยจะต้องแบ่งแยกเวลาแล้วล่ะยอมเดินทางละยอมเที่ยวละอะไรประมาณนั้นนะคะสำคัญนะหมดเลยงานก็สำคัญนะคะวันหยุดก็อยากจะเป็นวันหยุดพักผ่อนกันจริงๆอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ของคนที่มีประเด็นนะคะตำแหน่งคนที่มีประเด็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนนะคะใครรู้ตำแหน่งดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันนะคะของชาวราศีมิถุน มาดูกันนะชาวมิถุนค่ะ คนที่มีประเด็น มาดูกัน โอ้ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของความรักแล้วสนใจในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตแล้วมีจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วว่าอยากจะทำอะไรก็ได้ให้มันสำเร็จนะคะใครที่กำลังจะตัดสินใจลุยงานเริ่มต้นงานเริ่มต้นธุรกิจก็เรามองว่าคุณมีโอกาสแนวโน้มตัดสินใจลุยละนะคะ ดูกันค่ะ บางท่านกำลังเริ่มต้นลงทุนธุรกิจด้วยกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทนที่ทำให้คุณไม่สนใจแล้วว่าชีวิตรักที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงตอนนี้มีแต่งานงานงานอย่างเดียวเลยค่ะนะคะมีแต่งานจริงๆนะคะมีแต่งานที่คุณต้องจัดการบริหารเวลาซะมากกว่านะคะแต่อีกใจหนึ่งเรามองว่าเป็นห้วงอารมณ์ที่คุณอาจจะไปนึกถึงเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่คุณรู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่น่าจะไปต่อกันได้ไกลเพราะหนึ่งเลยในความสัมพันธ์นี้ไม่ทราบว่าฝ่ายใดมีตัวเลือกสองเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่ว่าเรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันรักกันแต่มันไม่มีอะไรที่ มันก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะคะสามที่คุณกับเขาห่างเหินกันมาก็เพราะว่ามันมีอะไรในใจของคุณกับเขาที่มันยังไม่เคลียร์กันนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคคุณกับเขามันคงไปต่อกันยากจริงๆในอนาคตวันข้างหน้าถ้าขืนจะไปต่อถ้าขืนจะกลับไปอะไรประมาณนั้นอุปสรรคต้องมีปัญหาต้องเกิดนะคะวังวนแบบเดิมๆมันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะช่วงนี้เขาคนนั้นของชาวราศีมิถุนนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุนช่วงนี้งานกำลังเข้าเลยนะคะเราบอกนิดนึงค่ะ ใครตั้งใจลุยงานก็ขอให้ลุยเลยค่ะนะคะคุณจะรวยไม่รวยก็ดูตรงช่วงนี้แหละนะคะ มาดูกันนะ เขาคนนั้นของชาวราศีมิถุนค่ะ ว้าวโอเคอิสระเสรีแล้วหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นเลยเรามองว่าเขานี่แหละหลุดพ้นจากคุณเลยเขามีครบทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่เขาหลุดพ้นจากคุณหลังจากที่เขาคิดได้หลังจากที่เขาปล่อยวางได้ก็สมควรปล่อยคุณไปมีชีวิตตามที่คุณต้องการนะคะสมควรปล่อยคุณไปถ้าคุณมีใครเป็นตัวจริงเสียงจริงแต่ส่วนตัวเขาทุกวันนี้เราบอกได้เลยว่า เขามีอะไรครบมากในชีวิตของเขานะคะเขาไม่อยากจะเป็น เรามองว่าเขาไม่อยากจะเป็นที่สองกับแล้วอะนะคะหรือสถานะเขารู้ตัวเขาถูกปิดบังเขาไม่เคยได้เป็นตัวจริงเลยสถานะของเขาเขาไม่ได้รับ เรามองว่าไม่ได้รับอะไม่ได้รับการยกระดับว่าโอเคเป็นแฟนกันชัดเจนนะให้ความมั่นคงแก่กันได้นะอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่อย่างน้อยๆบอกได้เลยค่ะชีวิตของเขาตอนนี้นะคะกำลังพบเจอความสุขกำลังพบเจอความสำเร็จในชีวิตมีงานที่ต้องทำมีงานที่ต้องลุยอย่างเดียวเลยนะคะชีวิตมีแต่งาน ชีวิตมีแต่เรื่องของทำงานอย่างเดียวจริงๆไม่มีเวลาไปนั่งคิดแล้วปล่อยวางแล้วเพราะตัวเองกำลังได้อะไรดีๆหลังจากที่ปล่อยวางเรื่องราวตรงนี้หลังจากที่หลุดพ้นจากคุณเรื่องราวตรงนี้แล้วเราก็มองว่าคุณกับเขาเนี่ย มันจบนะคะมันจบมันเลิกนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะความในใจนะคะ ความในใจของชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้างค่ะธันวาคมค่ะ คุณจะไปนึกถึงเขาบ้างไหมมาดูกันนะคะ <laughs> จบเหมือนกัน มิถุน ตัวตนของคุณอะ จบจริงๆตัวตนของคุณคุณจบกับเขาสนิทด้วย นะคะเรามองว่าในใจของคุณคุณจบแล้วอะเพียงแต่ว่าตัวตนของคุณคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมีอีกอย่างหนึ่งการจบครั้งนี้เรามองว่าคุณก็มีบาดแผลในใจไม่เบา นะคะเพราะเรามองเห็นว่าลึกสุดใจจริงๆไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคุณยังมีเขาอยู่ในใจลึกๆนะคะที่คุณไม่สามารถบอกใครได้เพียงแต่ชีวิตของคุณคุณต้องการเริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่มีอะไรดีๆเข้ามามากมายในชีวิตของคุณนะคะมีเรื่องราวที่คุณต้องลุยมีเรื่องราวที่คุณต้องสู้มีเรื่องราวที่คุณต้องทำนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าชาวราศีมิถุนคุณก็บอกว่า คุณกับเขามันก็คงไปกันไม่ได้นะมันก็น่าจะทางใครทางมัน นะคะต้องยอมทางใครทางมันเรามองว่าคุณน่ะยอมเพราะเรามองเห็นว่าใจลึกๆของคุณคุณยังไปคิดถึงนะคะโดยที่คุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะคะตรงนี้ที่ยอมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาเข้ากันไม่ได้ก็เป็นไปได้หรือตอบมาเรียบร้อยแล้วฝ่ายคุณหรือเปล่าที่มีครอบครัวหรือฝ่ายเขาก็ได้ที่มีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมจบ นะคะยอมจบแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลอันใดที่อยู่ดีๆคุณอาจจะไปหวนคิดถึงเขาก็เป็นไปได้แต่เราเชื่ออย่างหนึ่ง จุลึกๆเลยอะของคุณอะคุณลืมไม่ได้ คุณไม่ลืมนะคะคุณไม่ลืมคุณยังมีเขาฝังจำฝังใจดีกว่าจำฝังใจว่าเคยมีใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะมาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเลือกที่จะเทเขามาหรือเปล่ามันก็เลยเป็นแผลในใจของคุณหรือเปล่าที่คุณกระทำเขาไว้อะนะคะตรงนั้นอาจจะมีส่วนได้หมดแหละนะคะเรามองว่าอาจจะมีส่วนได้หมดโอเคมาดูนะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีมิถุนนะคะ เรื่องราวตำแหน่งความรักผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำเท่านั้นที่สลับกันตำแหน่งกันนะคะถ้าใครราศีเดียวกันคุณก็ดูเอาว่าคุณเป็นผู้กระทำหรือคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะคะยึดแบบนี้เป็นหลักนะคะ โอเคเขายังมีความหวังกับตัวเองเสมอเสมอเขาไม่แบบว่า ไม่เลือกเอาตัวเองยึดติดกับเรื่องราวในอดีตอีกต่อไปแล้วอะค่ะนะคะมีเรื่องราวดีๆมามากมายหาเขาช่วงนี้นะคะ มีอนาคตที่เขาวาดฝันมีอนาคตที่เขาจินตนาการมีอนาคตที่เขาวางรูปแบบไว้ชีวิตของเขาไว้เองแล้วนะคะมีความสำเร็จรอเขาอยู่เบื้องหน้านะคะในชีวิตเลยเราบอกแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเพราะว่าเขาอาจจะรู้ตัวเองแล้วรู้ด้วยความรู้สึกของเขาบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะคะสมควรแก่เวลาว่า ต้องเลือกมองอนาคตต้องเลือกอนาคตเพื่อตัวเองนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะเซนส์ของเขาบางครั้งบางคราวเขาก็บอกว่าโอเคถ้าสักวันหนึ่งนะคะ ถ้าสักวันหนึ่ง คุณคิดถึงเขา เดี๋ยวคุณก็จะติดต่อหาเขาเองอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือลางสังหรณ์ที่เขานึกได้ว่าความรู้สึกและอารมณ์ว่า ถ้าคิดถึงกันก็คงจะติดต่อมาหากันเองแล้วนะอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เลือกอนาคตก่อนดีกว่านะคะอนาคตมีให้เลือกมีให้ตัดสินใจนะคะมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้ารออยู่มีความสำเร็จวันข้างหน้ารออยู่ชิลๆสบายมากไม่ยึดติดอะไรเลยแต่เพียงแต่ว่าเรามองว่าเซนส์เขาอะ ความรู้สึกลึกๆของเขาอะเขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า เดี๋ยววันใดที่คุณคิดถึงเดี๋ยวคุณก็ต้องติดต่อหาเขาแต่ตัวเขาลอยลำแล้วสบายแล้วนะคะความทุกข์ความสุขความทุกข์อะไรต่างๆมันผ่านมาแล้วนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ยี่หละแล้วเขาไม่ได้มานั่งทุกข์ร้อนเรื่องของความรักแล้วปลดล็อกเรียบร้อยสบายอิสระเสรีไม่มีอะไรมายึดติดใดๆทั้งสิ้นมีแต่อนาคตที่เขาต้องฝันมีแต่อนาคตที่เขาต้องเลือกเดินความใฝ่ฝันของเขาเขาอยากจะทำตามฝันของตัวเองนะคะเอาง่ายๆเลยนะคะตรงนี้อยากจะทำตามฝันแล้วล่ะหลังจากที่ตัวเองอิสระเสรีเพราะเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่า ถึงคุณ จะติดต่อหรือไม่ติดต่อหรือคุณกลับมาหาเขา สถานะเขาก็ไม่มีเป็นคนที่ไม่มีสถานะ สถานะเลื่อนลอย ไร้รูปแบบนะคะเรามองว่าใจของเขาคิดแบบนี้นะมาดูกันนะคะ ว่า มาดูกันค่ะ แนวโน้มของชาวราศีมิถุน1เดือนนี้ค่ะนะคะ1เดือนธันวาเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งคุณนะคะ แปลกไหม จบแล้วเริ่มต้นใหม่แล้วชีวิตกำลังได้ดีมากๆแล้ว แต่ใจไปนึกถึงเขาคุณแปลกไหมเรามองว่าใจของคุณลึกๆคุณนึกถึงเขา คุณนึกถึงอาจจะที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ใจคุณให้เขาอะ แต่คุณไม่ใจคุณอะเขามอบให้คุณดีกว่านะคะถ้าเป็นฝ่ายคุณกระทำนะสลับกันเอาเองนะคะตรงนี้ฝ่ายใจอะนะคะเขามอบให้คุณแต่คุณไม่เคยรักษาหัวใจได้เองนะคะมันก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่า แอบคิดถึงคนห่างไกลหน่อยๆนะคะเราเชื่อว่าคุณคิดถึงแหละ เพียงแต่ว่า บางครั้งบางคราวคุณไม่แสดงออกคุณสบายสบายคุณชิวๆคุณคิดว่าชีวิตของคุณมีสิทธิ์เลือกได้ นะคะแต่เราเห็นบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ที่ใจของคุณนึกคิดกำลังวิตกกังวลกำลังนึกคิดว่าเอ๊ะสมควรแก่เวลาไหมที่จะติดต่อหาเขา นะคะ แต่เรามองว่าคุณเป็นฝ่ายกระทำเขาอะ พอกระทำแล้วก็ไม่กล้าที่จะติดต่อไหมก็แอบเก็บไว้ในใจต่างหากอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคสรุปแล้วถึงควรแก่เวลาควรแก่เวลาว่า1แนวโน้ม2ประเด็นคุณถ้าคุณอยากจะติดต่อหาเขาคุณอาจจะติดต่อเพื่อปลดล็อกตัวเองก็ได้ติดต่อเพื่อปลดล็อกในลักษณะที่ว่าโอเค เหตุผลอะไรที่ต้องจบกันเหตุผลอะไรที่ต้องเลิกลากันเพื่อให้ตัวเองเขาเรียกว่าอะไรไม่มีติดพันธะผูกสัญญาอะไรกันต่างๆนานาติดต่อเพื่อจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างปลดล็อกสักทีก็เป็นไปได้ด้วย2ถ้าคุณไม่ติดต่อเราก็มองว่าใจของคุณคุณอยากจะติดต่อแต่คุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันป่วยเกินการนะคะต้องใช้คำว่าป่วยเกินการนานเกินแกงอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาค่ะ มาดูฝั่งเขาบ้างกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวมิถุนค่ะ ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะอาจจะเป็นฝ่ายชาวมิถุนนะคะที่ว่าเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ นะคะ โอเคมาดูไม่เอาเรียบร้อย ชัดเจนเขาเนี่ยชัดเจนแน่วแน่มากแน่วแน่มากทิฐิมาก นะคะรักแรงแล้วก็เกลียดแรงด้วยนะคะถ้าโดนอะไรมารักแรงแล้วก็เกลียดแรงตัดสินใจในบนพื้นฐานความเสียใจของตัวเองแต่ก็ต้องตัดสินใจที่จะจบเพราะรู้อยู่แล้วอดีตมันสายเกินไปคงไปกันต่อยาก นะคะแล้วเขาก็มีความใฝ่ฝันมีความทะเยอทะยานนะคะทำตามความฝันตัวเองให้มันเป็นจริงนะคะทำชีวิตของตัวเองให้มันดีกว่าเก่านะคะให้มันอะไรที่ว่ามันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เขาคิดอยู่ตอนนี้ต้องดีกว่าเก่า นะคะเขาอยู่ได้ค่ะเขาเข้มแข็งมากนะคะบางครั้งบางคราวเขาก็อยู่ได้นะคะบางครั้งบางคราวเขาไม่ได้มานั่งยี่หระไม่ได้มานั่งสนใจอะไรเลยไม่ได้มานั่งทุกข์ร้อนเลยเลยถึงแม้ว่าฝั่งเขาเรากลับมองว่าน่าจะมีใครเขาหาเขาด้วยซ้ำไปแต่เขาก็ไม่เอาเขาไม่สนใจนะคะเพราะเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกได้ นะคะปล่อยวาง เรื่องของความรักสติมานะคะใจเย็นขึ้นนิ่งขึ้นมีความคิดเหตุและผลมากขึ้นนะคะ เรื่องตรงนี้เรื่องของคุณก็คือเป็นบาดแผลที่เขาต้องเก็บไว้ในใจว่าครั้งหนึ่งโดนคุณกระทำมาแบบเห็นแก่ตัวมากๆนะคะเราต้องมองว่ามันขึ้นมาให้ว่าเป็นอาการของคนเห็นแก่ตัวนะทำอะไรเอาแต่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้แคร์สื่อในเมื่ออยากจะเทไปโอเคฉันก็เลือกอยู่กับของตัวเองละก็ชีวิตกำลังจะได้ดี นะคะจบแล้วอุปสรรคมันเยอะปล่อยวางดีกว่าสติมาดีกว่า นะคะอยู่กับคนเดียวดูตัวคนเดียวได้มีอะไรที่ว่าต้องทำมากมายทำตามความฝันของเขานะคะความสำเร็จของเขาก็กำลังมาด้วยปลดล็อกครั้งปลดล็อกแล้วชีวิตอิสระแล้วไม่มีบ่วงอะไรนะคะตรงนี้มาดูค่ะบทสรุป มาดูบทสรุปของชาวราศีมิถุนนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูบทสรุปกันนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็น่าจะเคยมีความสุขร่วมกัน ใจเดียวกันนะคะนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณกับเขามีความสุขร่วมกันใจเดียวกันแต่คุณก็ต้องกลับมา เขาเรียกว่าอะไรกลับมาอยู่บนโลกของความเป็นจริงอะนะคะโลกของความเป็นจริงเท่านั้นเองนะคะโลกที่คุณมีใจให้เขาโลกที่คุณมีความสุขกับเขาอะมันคือโลกของความฝันนะคะบนพื้นฐานความจริงๆมันมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้หรอกนะคะคุณก็กลับมาเหมือนกับว่ามาดูแลตัวเองมาดูแลคนของตัวเองอะไรประมาณนั้นถ้าคุณมีคนของคุณอยู่นะแต่ถ้าคุณไม่มีคนของคุณอยู่คุณก็กลับมาอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเพราะคุณรู้ว่าระหว่างคุณกับเขามันวนอยู่ที่เดิมอยู่แน่ๆมันไม่สามารถมีอะไรไปต่อแน่ๆนะคะ คุณคิดว่าที่คุณต้องกลับมาอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงอะที่คุณปล่อยเขาไปได้อะคุณคิดว่ายังไงเขาก็เข้มแข็งพอคุณคิดว่าใจเขาเข้มแข็งเขาอยู่ได้นะคะ เรามองว่าคุณคิดแบบนี้นะที่คุณเลือกเทเขาไปอ่ะ คุณคิดว่าเขาเข้มแข็งเหรอคุณไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนมีหัวใจหัวจิตหัวใจเหรออะไรประมาณนั้นนะคะเราเชื่อว่า เขาก็คือไม่ใช่พวกพระอิฐพระปูนอ่ะ ภายนอกเขาก็ดูเข้มแข็งภายนอกคุณก็ดูเข้มแข็ง แต่เราก็มองว่าภายในใจคุณก็อ่อนปวกเปียกไม่เบาแหละนะคะอ่อนปวกเปียกไม่เบาจริงๆเนี่ยมันขึ้นมาให้เหนื่อยนะคะเหนื่อยคุณก็เหนื่อยแต่คุณก็เลือกที่จะต้องอยู่ความจริงให้ได้นะคะอันนั้นอะระหว่างเขากับคุณอะต่อให้เหนื่อยกันขนาดไหนมันก็คืออยู่ในโลกของความฝันเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูนะคะคนโสดค่ะของชาวมิถุนค่ะ โสดมิถุนจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเค ไม่ค่อยจะสนใจเลยเรื่องความรัก ไม่ค่อยมีเวลาจะสนใจด้วยอะนะคะเรามองว่าคุณไม่ค่อยจะมีเวลาสนใจเลยอะนะคะคุณอาจจะเพิ่งจบกับใครมานะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะมองเรื่องของความรักเลยช่วงนี้ขอให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขสบายหลุดพ้นจากอดีตที่เลวร้ายนะคะหลุดพ้นจากอดีตที่เคยลืมไม่ลงดีกว่าวันใดก็ตามที่คุณเหงาคุณไปเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาเราเชื่อว่าคุณไปนึกถึงเขานะคะตรงนี้ คนโสด มันมีเรื่องราวของการคิดไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าขอหลุดพ้นแต่ทำไมมันไม่หลุดสักที ทำไมยังต้องไปคิดถึงเขาสักทีเนิ่นนานมาเรียบร้อยแล้วนะสมควรแก่เวลาได้แล้วนะที่จะลืมนะคะจะลืมได้ยังไงคุณไปเห็นอะไรที่เป็นเขาคุณไปนึกถึงเขานะคะ โอเคค่ะ คนโสดมาค่ะตัดสินใจเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะต่อไปนี้ใครเข้ามาหาคุณคุณไม่สนใจเลย คุณจะขอความมั่นคงในชีวิตของตัวเองอย่างเดียวนะคะ แต่เรามองว่าคุณจะตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบมากๆเพราะการตัดสินใจของคุณเวลาคุณเลือกคู่หนึ่งคุณไม่ได้เลือกเพราะความรักอย่างเดียวด้วยคุณเลือกเพราะใจต้องมา คุณเลือกต้องฐานะต้องโอเคด้วยเข้ากันได้ด้วยนะคะยกระดับกันได้แล้วไปในทิศทางเดียวกันนะคะนี่ก็คือคนโสดของชาวราศีมิถุนเดี๋ยวมาดูนะ ขึ้นมาตลอดอะว่าความรักของคุณหัวใจของคุณมันแตกไปแล้วอะนะคะคุณยังไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตอยู่เลย นะคะทั้งที่มีคนอื่นเข้ามาหาคุณนะความสุขรอคุณอยู่คุณตรงหน้านะคะ แต่คุณไปนึกถึงอดีตที่เคยมีความผูกพันกันอะมีความสุขร่วมกันอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เฉยๆก็ได้นะอาจจะเป็นช่วงธันวาที่ว่าอยู่ดีๆคุณไปนึกถึงอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ โอเคมาดูซิของชาวมิถุน แต่คุณก็ไม่ได้ว่าเลิกหวังหรอกกับความรักครั้งใหม่นะเพียงแต่ว่าใครเข้ามาต่อไปนี้คุณใช้เหตุและผลมากขึ้นมีสติมากขึ้นอยู่บนพื้นฐานความจริงมากขึ้นอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแล้วด้วยนะครับความถูกต้องในเรื่องอะไรเหมาะสมคู่ควรและก็ศีลธรรม นะคะตรงนี้มาดูกันนะ ขอดูหน่อยนะคะมิถุนค่ะโสดโสดคู่มาหรือยัง เราเชื่อว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาน่ะ แต่คุณเหมือนกับคุณก็คุยคุยเพราะตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าคุณคุยคุณไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจนะคะไม่เป็นคนรีบด่วนตัดสินใจในความรักมีเข้ามาแต่คุณก็ขอเหมือนกับว่า ก็ขอดูดูไปว่าถ้ามันใช่เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยตัดสินใจอะไรประมาณนั้นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญคือการหันมาเริ่มต้นให้ความมั่นคงกับตัวเองไม่ว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าฐานะตัวเองนะคะเริ่มกลับมาให้ความมั่นคงกับตัวเองจริงๆตัวเองอยากรวยอ่ะตัวเองอยากมีความมั่นคงนะคะของชาวราศีมิถุนคนโสด เดี๋ยวดูนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีใครเข้ามานะมีค่ะแต่คุณจะค่อยๆดูคุณจะไม่รีบด่วนมากเลยในการตัดสินใจเลือกคู่นะคะ มีคนเขาพร้อมเข้ามาน่ะจริงๆนะเรามองว่าถ้าคุณตัดสินใจได้หรือดูกันได้นะคะเรามองว่าคนคนนี้ ถ้าคุณรีบตัดสินใจได้เนี่ยเชื่อว่าจะเป็นคู่ของคุณในอนาคตด้วยนะคะเพราะในตำแหน่งคู่มันขึ้นมาให้ในตำแหน่งการลงเอยมันคู่มาให้ในตำแหน่งความเป็นครอบครัวที่ดูแลเอาใจใส่กันมันขึ้นมาให้นะคะตรงนี้ มิถุนคนโสดรวยนะคะขึ้นมาหลายรอบมากเลยในคลิปความรักนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะแล้วก็น่าจะมีใครเข้ามาด้วยเพียงแต่ว่าคนโสดคุณไปแอบคิดถึงแอบไปส่องใครบางคนอยู่คนที่คุณยังไม่ลืมเขาคนที่คุณเคยมีใจให้เขาแล้วคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณนะคะเรามองว่าคุณไปแอบส่องใครด้วยนะคะ โอเค ชาวมิถุน บทสรุปของคุณเรากลับมองว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ต้องมีใครเข้ามาเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะแต่การที่คุณจะตัดสินใจเนี่ย เรามองว่าคุณจะตัดสินใจแบบละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่งละเอียดเลยแหละละเอียดเหมือนคนแบบว่า อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างกับพวก QC อ่ะเอาง่ายๆเลยก็คือ QC ระดับหนึ่งเลยนะคะชาวมิถุนคุณเลือกแบบเลือกเฟ้นจริงๆนะคะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เสียเวลาแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมสำหรับคุณด้วยนะคะโอเค ชาวมิถุนก็อย่างน้อยๆถ้าจะบอกว่าไม่มีใครเข้ามาเลยก็ไม่ใช่อย่างน้อยๆเราเชื่อว่าคุณอาจจะต้องได้พบเจอคู่ครองนะคะได้เจอคู่ครองที่มีการลงตัวมีการลงเอยนะคะแต่อาจจะเป็นการลักษณะในการเจอในลักษณะที่ว่าคุณจะค่อยๆดูอ่ะค่อยๆดูเขาอะนะคะจนกว่าจะแน่จริงแล้วก็ลงเอยเพราะเรามองเห็นว่าคุณเช็คเยอะ คุณเช็คเยอะนะคะ คุณละเอียดมากนะคะตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคนโสดโอเคค่ะเป็นการคุยกันก่อนให้อิสระกันและกันก่อนนะคะไม่ได้รีบเร่งถ้ารีบเร่งเดี๋ยวมันจะป่วยการนะคะถ้ารีบเร่งมันก็เหมือนกับว่า ไม่ได้ชาวมิถุนไม่ได้เลยช่วงนี้อยากจะคบหาใครต้องศึกษาให้รอบคอบต้องคู่ควรกับคุณต้องเหมาะสมกับคุณจริงๆนะคะแต่อย่างน้อยๆบอกก่อนนะที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เข้ามาเป็นในลักษณะที่แค่คุยกัน เรามองว่าชาวมิถุนคุณได้คู่นะคะได้คู่ครองนะคะแต่เป็นคู่ครองที่เหมือนกับว่าโอเคตกลงค่อยๆดูกันไปอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะเท่านั้นเองค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวมิถุนชาวมิถุนสำหรับท่านใดที่เคยดูใจที่ตัวเองอยู่ในสถานะ โสดแต่ดูใจกันไว้คุยกันไว้นะคะก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มด้วยที่ว่าจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในการใช้ชีวิตคู่นะคะแต่เป็นการใช้ชีวิตคู่แบบว่า อาจจะลองอยู่ด้วยกันไหมลองอยู่กินกันไหมยังไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรประมาณนั้นได้ด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคนโสดชาวราศีมิถุนช่วงเดือนสุดท้ายของปีเลยค่ะคนโสดคู่มานะคะ คู่มาความรักเกิดนะคะตรงนี้ก็ขออวยพรให้คุณนะคะมีความสุข ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปี 2565 นะคะเราจะ มีความสุขมีความสำเร็จไปพร้อมๆกันหลายๆราศีก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีงามความดีงามนะคะพบเจอชาวมิถุนนะคะเป็นช่วงนี้เรามองว่าเราเปิดคลิปคุณเนี่ยนะคะ2-3 เดือนที่ผ่านมาตั้ง2เดือนที่ผ่านมาดีกว่า2เดือนสุดท้ายที่ผ่านมาอย่างน้อยๆชีวิตของคุณงานเข้าเงินเข้านะคะ เป็นท้ายปีที่ว่ามันจะเริ่มต้นรวยในปีหน้านะคะของชาวราศีมิถุนเอาใจช่วยมากๆขอให้พบเจอแต่สิ่งดีงามนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ